ง่ายมากนะจริงๆแล้วที่คุณเห็นเนี่ยที่เป็นตัวหนังสือไม่ใช่ว่ามันเป็นฟอนต์นี้แล้วมันเขามีตัวนี้มาให้นะไม่ใช่แต่มันเป็นวิธีการที่โมเนี่ย adapt ขึ้น เพื่อให้ฟอนต์มันดูแตกต่างเพื่อให้ฟอนต์มันดูน่าสนใจอันนี้คืออ่ะเรามีฟอนต์ก่อนใช่ไหม ถ้าลองสังเกตเมื่อกี้ถ้าลองสังเกตคุณจะเห็นว่าอันนี้คือตัวหนังสือแล้วมันจะมีเครื่องหมายวิ้ง <laughs> เราจะเรียกอะไร sparkle ถ้าภาษาอังกฤษ เครื่องหมายวิ้งคือตัวนี้กับ ตัวนี้คุณจะเห็นกรอบสีม่วงใช่ไหมปึ๊บอันนี้คือตัวหนังสือส่วนอันนี้คือเครื่องหมายพอเก็ตไหม ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในการที่โมสามารถมีฟอนต์แบบนี้ได้คือ โมแค่เอาสองอย่างมารวมกัน แล้วมันก็เลยเกิดเป็นฟอนต์ใหม่ขึ้นมาที่มันน่าสนใจ เก็ตไหมทุกคน เก็ตไหม แค่นี้เลย แต่เหตุผลที่โมแบบเออทำไมมีไอเดียขึ้นมาตลอด ใช่ไหมคุณจะเห็นว่าเฮ้ยทำไมโมแบบมีไอเดียแบบนี้ได้เนี่ยเพราะทำไมพี่ยังคิดไม่ออกเลยใช่ไหม นั่นเพราะว่าโหโมทำมาเยอะมาก โมชอบเรื่องนี้ด้วย เวลาที่โมเห็นงานกราฟิกของใครในหน้าเพจเนาะโมก็จะแบบว่าอ๋อดูเขาว่าเออ เออเขาทำแบบนี้สวยว่ะแล้วเราจะทำได้ยังไงและโมก็ชอบเป็นพวกที่แบบ adapt หรือประยุกต์ใช้คุณก็เลยจะเห็นเทคนิคอะไรต่างๆที่โมแจกในหน้าเพจและคุณไม่เคยรู้มาก่อน นั่นเป็นเพราะว่ามันได้จากโมคนเดียวไงเนี่ย <laughs> อวยตัวเองก่อน <laughs> ดังนั้น เห็นไหมทุกคนมันได้จากโมคนเดียวกล้าพูดคำนี้เลยนะ โมกล้าพูดคำนี้เลยเพราะโมโมชอบไงมันมัน enjoy โมก็เลยจะมีเทคนิคอะไรใหม่ๆให้คุณตลอดนะคะคุณก็เลยจะไม่สามารถหาเทคนิคเหล่านี้ได้จากที่ไหนก็ตามเพจ <laughs> ถ้าใครเพิ่งมาเห็นไลฟ์ก็ตามเพจแต่ถ้าใครอยู่ในเพจอยู่แล้วโอเคลงคอร์สถ้าอยากจะรู้ละเอียดนะคะลงคอร์สอ่ะให้วันนี้สำหรับคนที่อยากจะลองฝึกทำก่อน อย่างเช่นอ่ะโมพิมพ์เป็น Canva แล้วกันเนาะไหนๆก็ เรา Canva Lover กันอยู่แล้วนะคะ เรามีฟอนต์ Canva ใช่ไหม อ่าแล้วและในในคอร์สนะแอบ tie-in และในคอร์สนะคุณโมจะแจกฟอนต์ที่ เอาไปใช้งานได้เลยแบบให้เป็น checklist อะและนักเรียนในคอร์สโมจะรู้เหตุผลว่าทำไมเวลาใช้ฟอนต์มันมีเหตุผลนะไม่ใช่ว่าเราอยากจะใช้อะไรก็ใช้มันมีเหตุผลและจะใช้ยังไงให้มันสวยจะเลือกฟอนต์ไหนมาใช้ดีถ้าคุณเห็นฟอนต์ตัวนี้ ปึ๊บอ่ะลองดูฟอนต์ Canva นะคุณก็เลื่อนลงมาใช่ไหมโหเยอะดูสิโอ้จะหาฟอนต์ไหนใช้เนี่ยแล้วมันจะมาเลือกกดดูทีละอันแบบนี้คือยังไงเสียเวลาบอกว่าทำได้ไหมก็ทำได้แหละแต่ในคอร์สเนี่ยโมจะให้นักเรียนรู้เลยว่าฟอนต์ไหนคุณเอาไปใช้ได้เลยเราเคยให้เหมือนให้หนึ่งฟอนต์ไปแล้วหน้าเพจ ก็เลยบอกได้ในไลฟ์นี้นะคะ <laughs> ก็คืออนันตสรเนาะ เนี่ย อนันตสรคือตัวนี้ อันนี้เป็นฟอนต์ที่ใช้ได้กับภาษาไทยด้วย อ่ะ เอาเป็นภาษาไทยดีกว่า เพราะคุณจะได้เห็นภาพว่ามันยังไงภาษาไทย อ่ะ Canva เห็นไหม มันเป็นฟอนต์ที่ไม่มีหัวเนาะ feeling ก็แบบว่าทันสมัยเก๋ๆ เนี่ย หนึ่งในเหตุผลที่โมแนะนำฟอนต์นี้เนาะ ก็เพราะว่าคุณสามารถปรับตัวเอียงตัวหนา แล้วก็อันเนี้ยเครื่องหมายเส้นขีดเส้นใต้ได้เนี่ยนะคะ เพราะบางฟอนต์ถึงแม้ว่าคุณว่าจะเห็นว่าเฮ้ยมันสวย แต่พอคุณจะทำให้มันหนาขึ้นอ่ะ มันมันสวยแต่ทีเนี้ยมันบางเกินอ่ะ ฟอนต์มันเส้นเกินบางเกินอยากจะทำให้หนาขึ้น มันก็ทำไม่ได้ ฟอนต์ใน Canva มันมีไม่ใช่ทุกอันที่จะมาเลือกแบบทำตัวหนาตัวเอียงได้นะคะ แล้วก็อ่ะเรามีตัวหนังสือแล้วใช่ไหม เทคนิคที่คุณจะทำแบบนี้ได้ คุณจะต้องมีอีกอย่างหนึ่งคือ จะต้องมีตัวนี้ เส้นวิงวิงเนี่ย ไอ้วิงวิงเนี่ย ไอ้วิงวิงนี่คืออะไร ก็คือองค์ประกอบที่โมชอบพูด เนี่ยก็คือองค์ประกอบ แล้วก็อ่ะเวลาเราหาองค์ประกอบก็มาสีม่วงนะคะ และอ่าจริงๆมันขึ้นให้โมเลยนะเนี่ย แสดงว่าโมหาบ่อยมันก็เลยขึ้น เห็นไหมทุกคน อยากรู้ไหมว่าเราจะหาไอ้วิงวิงเมื่อกี้ยังไง อยากรู้ไหม แชร์นะ แชร์นะทุกคน เรื่องพวกนี้ถ้าคุณไม่ทำจริง คุณไม่มีใครมาบอกนะทุกคน คือเขาคือโมสามารถแค่เก็บเอาไว้ไปสอนแค่ในคอร์สก็ยังได้เลย มันเป็นเรื่องที่ที่มันต้องทำเอง มันต้องหาเอง มันต้องมาศึกษาเรียนรู้เองอ่ะ คุณจะไปหาใน YouTube ก็ตาม เขาไม่มาบอกคุณอ่ะ เขามีแต่มาสอนคุณสมัครยังไง มาสอนคุณกดยังไง แค่นั้นเองนะคะ พิมพ์คำว่าคำว่า sparkle เมื่อกี้โมพูดไปแล้ว sparkle อ่ะ เห็นไหม เห็นกราฟิกหรือเปล่า ดูกราฟิกทั้งหมด เห็นไหม เหมือนกันไหม เหมือนกันกับที่โมโชว์ให้คุณดูไหม อ่ะ โมเลือกอันนี้นะ ปึ๊บ เนี่ย เหมือน เหมือน เหมือนกันกับตัวนี้ไหม เหมือนกันกับตัวที่โมโชว์ให้ดูไหม ตัวนี้ อันนี้ ใช่ไหม เหมือนใช่ไหม นะคะ เสร็จแล้วเนี่ย อย่างที่บอกไปตอนแรกว่า ที่ฟอนต์มันแตกต่างคือโมเอาแค่สองอย่างมารวมกัน เสร็จแล้วมันเปลี่ยนสีได้ อ่ะ โมก็เปลี่ยนสีให้มันเป็นสีเดียวกับฟอนต์ เสร็จแล้วเราแค่เอามารวมร่างนะคะ เนี่ยเอามารวมร่างกัน ปึ๊บ ปึ๊บ แค่นี้ ยังไง นี่คือฟอนต์ใหม่แล้ว ไม่เหมือนใครด้วย อยากเอาอีก อ่ะ ฝั่งนี้ ยังไง โอ้โห ไม่ใช่ฟอนต์เดิมแล้ว และยังว้าวกว่าเดิมอีก ใช่ไหม เห็นไหม คุณสังเกตดีๆนะ ตำแหน่งที่โมกำลังทำให้คุณเห็นเนี่ย ที่โมที่คุณเห็นว่าทำไมโมทำฝั่ง ฝั่งขวาเสร็จแล้วโมมาฝั่งซ้ายอะ จำได้ไหมที่บอกตอนแรกอะหลักการอะคือความ balance จำได้หรือเปล่า นักเรียนทุกคนนะคะ <laughs> นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมพอทำฝั่งนี้ปุ๊บโมเลยถึงมาฝั่งนี้ นี่นี่กำลังให้คีย์แพงนะทุกคน นี่กำลังให้คีย์แพงนะ เนี่ยกลายเป็นฟอนต์ใหม่ที่ใน Canva หาให้ตายคุณก็หาไม่ได้อะ อ่ะ ลองไปเล่นดู ลองไปเล่นดูนะคะ อันนี้คือแค่แค่หนึ่งเทคนิคเท่านั้น นี่คือแค่หนึ่งเทคนิคที่เอามา ให้ทุกคนลองเล่นลองใช้นะคะ เอาไปลองเล่นลองใช้ get ไหมนะคะ get ไหม แต่ถ้าใครอยากจะรู้เทคนิคที่มันละเอียด แล้วคุณไม่ต้องไปนั่งแบบ อันเนี้ยตอนเนี้ยคุณรู้แค่ว่ามันทำแบบนี้ใช่ไหม แต่พอเวลางานที่คุณทำจริง เอาไปใช้งานจริง คือคุณจะต้องเอามาใส่แบบนี้ไง แต่ถ้าคุณไม่รู้หลักการอยู่ดีอ่ะ อุ๊ย เห็นภาพหน้าจอไปละ <laughs> แต่ถ้าคุณไม่รู้หลักการอยู่ดีอ่ะ คุณก็ไม่รู้อยู่ดีว่า เฮ้ย แล้วมันจะเอาออกมาภาพรวมทั้งหมดผลลัพธ์ที่คุณจะได้อ่ะ มันจะทำสวยได้ยังไง ใช่ไหม คือจริงๆก็ได้หลักการคุณก็เอาไปทำเองได้แล้วตรงเนี้ย เทคนิคนี้ แต่พอถ้าคุณไม่รู้วิธีการ ในการทำออกมาสุดท้ายเอาไปใช้งานต่อให้มันได้ผลลัพธ์ออกมายังไงนะคะ คุณก็จะติดอยู่ว่า เอ้ย เอาไปใช้มันทำไมยังไม่สวยเลยนะคะ ยังไม่สวยเลย เนี่ย เห็นไหม คุณก็จะเห็นว่า เออ ของโม ของโมในคอร์ส โมจะสอนเลยว่า สมมติเทคนิคปุ๊บ โมบอกเทคนิคไป คุณจะเอาไปใช้ต่อได้ยังไง และนักเรียนทุกคนที่ลงในคอร์ส โมจะให้รู้หลักการ ที่มันชัดเจน รู้ว่าเขาทำยังไง มันถึงจะสวย เขาแก้ไข ถ้าใช้ template แก้ไขอะไรยังไง มันถึงจะยังสวยอยู่ ไม่ใช่แก้ไขแล้วเละ ไม่ใช่แก้ไขแล้วไม่สวย ดังนั้น ถ้าเผื่อว่าคุณอยากจะรู้ทางลัด ไม่ต้องศึกษาเอง ไม่ต้องไปฝึกเอง หรือไม่ต้องมารอดูหน้าเพจของโม ลงคอร์สนี้ ลงคอร์ส Canva มือใหม่ ซึ่งอันนี้โมจะสอนแบบด้วยมือถือเครื่องเดียว จะเหมาะสำหรับคนที่ใช้ Canva เพื่อเอาไปต่อยอดการทำออนไลน์ สายออนไลน์นะคะ เพื่อไปต่อยอด แต่ถ้าใครแบบทำสื่อการสอนเนี่ย ถ้าคุณทำรูปซะส่วนใหญ่อะก็ลงได้ แต่ก็จะเน้นสำหรับคนที่แบบสายออนไลน์ แล้วก็ใช้ผ่านมือถือ เพราะมันง่ายนะคะ เพราะทุกคนมีมือถือ เพราะทุกคนสามารถที่จะเอาไปใช้ที่ไหนก็ได้ ให้ทำงานได้เหมือนกับที่โมทำ ซึ่งตัวปกคอร์สนี้โมเคยพูดหลายครั้งว่าโมทำผ่าน Canva ทุกปกอะถ้าคุณเห็นอะทุกปกคือโมทำผ่าน Canva และมันดูเป็นเหมือนงานกราฟิกมืออาชีพใช่ไหมคะ มันมีวิธี เพราะโมรู้เหตุผลหลักการในการออกแบบ มันเลยสามารถทำได้แบบนี้ ดังนั้นนักเรียนในคอร์สนะคะ ก็จะได้หลักการออกแบบที่คุณเข้าใจได้ในฉบับมือใหม่ ที่คุณ get ได้ในแบบมือใหม่ คุณไม่ต้องมาตะมันมานั่งแบบเรียนเรียนแบบเรียนรู้ใหม่ หรือไปเรียนจบปริญญาไปเรียนสายกราฟิกไม่ต้องนะคะ ไม่ต้องเราเอาทางลัด คุณรู้ทางลัดแล้วคุณเอาไปใช้เลย